สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูพิสมัยในวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการบวกต่อนะคะวันนี้คุณครูจะสอนหน้าที่76กับ77เดี๋ยวนักเรียนไปเรียนกันเลยนะคะเรียนดูแบบฝึกหัดหน้า76ก่อนเลยนะคะวันนี้ เราเรียนมาแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะอันนี้นักเรียนคงเข้าใจเดี๋ยวครูทำให้ดู2ข้อนะคะ เรียนดูข้อ1 34บวกกับ12จำได้ไหมต้องบวกที่หลักอะไรคะหลักหน่วยนะใครหลักหน่วย4 12ใครหลักหน่วย2 4กับ2บวกกันก่อนเลย4บวก2เป็น4ละ5 6เด็กๆก็ใส่เลข6ตรงนี้ให้ตรงหลัก นะคะเสร็จแล้วเหลือหลัก10หลัก10คือเลขอะไรคะ คือเลข3ครู3กับ1นะคะคือ3กับ1ก็คือ30กับ1 10นั่นเอง30บวก1 10เป็นกี่สิบคะ3บวกอีก1ก็ต้องเป็น4นะคะใส่ให้ตรงหลักตรงนี้เขียนให้ตรงหลักนะคะสังเกตไหมคะครูจะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วยนะคะหลัก10ก็ตรงหลัก10ตรงนี้นะคะเด็กๆไม่ต้องขีดตามครูนะทำให้ดูเฉยๆดูข้อ2ข้อ2นะคะ26บวก13 26 26 6ในหลักหน่วย3ในหลักหน่วย6บวก3เป็น6แล้วนับต่อไปอีก3นิ้ว6แล้ว7 8 9ใส่เลข9ถ้าเด็กใส่เลข9ตรงนี้ได้ไหมครูถามก่อนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะใส่เลข9ตรงนี้ไม่ได้เลข9เราต้องใส่ให้ตรงหลักคือตรงนี้หลักหน่วย นะคะ ต่อไปหลัก10 2 10 2 10กับ1 10บวกกันเป็น เท่าไหร่คะ30เด็กๆก็ใส่30ให้ตรงหน่วยตรงนี้ตรง10ตรงนี้นะคะเขียนให้สวยนะครูเขียนไม่สวย ครูอธิบายให้ทำ ครูอธิบายให้ดู2ข้อที่เหลือเด็กทำเองนะคะ ทั้งหมดมี15ข้อไม่ยากนะคะเด็กทำเอง แล้วเดี๋ยววันนี้เรียนเพิ่มอีกหน้าหนึ่ง นะคะเป็นการบวก ในแนวนอนเด็กฟังนะคะนี่เป็นการบวกในแนวนอนนักเรียนดูข้อ1เลย ข้อ1นะเด็กๆต้องรู้ว่า เลข ในแนวนอนนี้ใครอยู่ในหลักหน่วยหลัก10นักเรียนดูมาก่อนดูก่อนนะคะ13บวก12เด็กๆต้องหาหลักหน่วยให้เจอก่อน13เลขในหลักหน่วยคะเลข3เลข3ในหลักหน่วย12เลขในหลักหน่วยคะเลข2เราจะเอา3หน่วยกับ2หน่วยครูจะโยงแบบนี้นะ อ้าวลืมทำนี้3หน่วยกับ2หน่วยบวกกันก่อนนะคะ 3หน่วยบวก2หน่วยเป็นกี่หน่วย5หน่วยนะคะ3บวก2เป็น5เด็กก็ใส่เลข5ตรงนี้อยู่ในหลักหน่วยอยู่ข้างหลังนะคุณครูใส่ไว้ข้างหลังก่อนนะคะต่อไปที่เหลือก็คือหลักอะไรคะหลัก10หลัก10คือเลขอะไรบ้างคือเลข1 10ตัวนี้ กับ1 10ตัวนี้เห็นไหมคะ1 10บวก1 10เป็นกี่สิบคะ2 10เราก็จะเติมตรงนี้ว่าที่หลัก10ว่าเลข2 2 10ให้ตรงนะคะคำตอบข้อนี้ก็จะคือ25เข้าใจไหมคะไปดูข้อ2เอาใหม่ข้อ2นะคะเริ่มข้อ2 30บวก12เด็กๆดูก่อน30เลข30ตัวไหนอยู่ในหลักหน่วยคะเลขอะไร3หรือ0 0นะคะเลข0อยู่ในหลักหน่วย แล้ว12ใครหลักหน่วยคะ เลข2ในหลักหน่วย รู้หลักหน่วยแล้วเราก็จะเอา เลข0กับ2นะคะบวกกันก่อนนะคะ0บวก2ได้อะไรคะ0หน่วยบวก2หน่วยคำตอบก็คือมี2บวกไปอีก0ก็ได้2เหมือนเดิมเด็กๆเขียนเลข2ไปที่หลักหน่วยข้างหลังเลยนะคะ ต่อไป เลขที่เหลือคือเลข3กับเลข1 3ตัวนี้อยู่ในหลัก10 1ตัวนี้ก็อยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะ3นี้หลัก10 30บวก1 10เป็นเท่าไหร่คะ30บวก1 10เป็น40เด็กๆก็เขียนตรงนี้ไปเลยว่า40ข้อนี้ตอบ42ได้ไหมคะเข้าใจไหม เข้าใจไหมเอาอีกหนึ่งข้อ เอาอีกหนึ่งข้อนะคะ24บวก15เลขหลักหน่วยคือเลข4นะคะ15หลักหน่วยคือเลข5เอาโยงเลยตอนนี้โยงเลย14 4บวก5พูดผิดนะคะ4หน่วยบวก5หน่วยคำตอบก็คือ5บวก4เป็น5แล้ว6 7 8 9คำตอบคือ9ใส่เลข9ในหลักหน่วย ที่เหลือคือหลัก10 2 10กับอีก1 10 30เลข3ในหลัก10นะคะเติมไปเลยก็คือคำตอบเป็น39นะคะ คุณครู จะอธิบายคุณครูจะทำตัวอย่างให้หนูแค่นี้นะคะที่เหลืออีกทั้งหมด20ข้อ ให้เด็กๆไปฝึกทำนะคะให้เด็กไปฝึกทำเองนะคะ
เป็นไงคะเด็กๆเข้าใจไหมคะที่ครูอธิบายแล้วนะคะเดี๋ยวในวันนี้เด็กๆก็ทำแบบฝึกหัด2หน้าเลยนะคะ76กับ77นะคะทำเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมส่งลงในอัลบั้มให้คุณครูนะคะเก็บสิ่งของของตัวเองให้เรียบร้อยวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ